สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคน นี่อ้นก็สิมาเกือเป็ดพี่น้อง ให้สาวแก้วเอาออโต้ให้ เป็ดน้อยบ่าวเต้มันเบาะพี่น้องเอ้ย เบาะก็เลยซื้อหัวอาหารมาตำ ตำแล้วสิเอาไปให้มันเด้อพี่น้องเด้อ
ป้าก็จะเอาหน่อย ข่อยอีหลอดมันนอนอยู่หั่นดีๆ ไปสีดน้ำใส่มัน มันออกเลขมันเฉย มาละนี่นะแม่มา
อันนั้นพี่น้องเอ้ย น้องออโต้นะแข้วป่งพี่น้องเอ้ย แข้วป่งแล้วสาวแก้วแล้วเพิ่นละแปะสะอ้นว่า จะซื้อโลดว่า ออโต้ก็ 5 เดือน แข้วป่งเล่มหนึ่งก็ 51 ว่ะ ออกเลขอันเวียดพี่น้องเอ้ย 51 เลย โอ้ย
ออกฮานอย
ออกฮานอยพี่น้องเอ้ย ออกโตกงเลย ออกกะโต 51 เพิ่นแปล 051 มันออก
สวัสดีครับลุง
มาพากัน โอ้ย เสียใจเหลือใจอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ได้ซื้อ
มันสิบาดมือนะ
ตีเพิ่นเด้อ
มันสิบาดมือจ้ะ
มาแม่พานมะม่วงนี่ลูกมา ก่อนข่อยสิไปตลาด ข่อยสิไปซื้อนั่นให้ป้าตุ้ยได้
ไปไสล่ะ เดี๋ยวรอติดตามเบิ่งพี่น้อง สมาชิกบ่าวเต้เบาะออกบักหลายๆ โตพี่น้องเอ้ย อ้นสิเอาน้ำแล้วก็เอาอันหัวอาหารไปให้เป็ดน้อยกิน แล้วสิเกือเป็ด ไปให้เป็ดน้อยซะก่อนพี่น้องเอ้ย ตำให้มันมุ่นๆ พี่น้อง ตำให้มันมุ่นๆ ตำให้มันแหลกๆ ออโต้แข้วป่งพี่น้อง แข้วป่งแล้วป่งทั้งลุ่ม เล่มหนึ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ กกบักหุ่งนี่เป็นตาสิบ่รอดแท้ว่าสาวแก้ว
มันเหี่ยวโพดเนาะ
โตนั่นค่ะ โตนี้เสือเออ
แปะให้แล้วพี่น้องเอ้ย 51 ก็บ่ซื้อพี่น้องเอ้ย ออโต้ 5 เดือน แข้วก็เล่มหนึ่งก็แปะว่า 51 ซื้อบ่ซื้อกัน 50 พี่น้องเอ้ย แน่ มีดบาดมือแล้วแน่ เป็นได้ล่ะบัดนี้
เบิ่งอยู่นะสาวแก้ว เบิ่งว่ามีเลือดออกบ่ เลือดออก
ให้แม่เบิ่งดูเถอะ
มาเบิ่งพี่น้อง อ้นเอาอันหัวอาหารแล้วก็น้ำมาให้เป็ดน้อยกินเนาะ สมาชิกใหม่บ่าวเต้พี่น้อง มีอยู่จักโตเป็ด สอง สอง สี่ หก แปด 10 โต ไก่ก็เบาะตัวเดียวพี่น้อง ไก่น้อยฮะ ไก่บ่ตัวเดียว แม่เป็ดอยู่พี่พี่น้องเอ้ย หากเป็ดบ่ได้สนใจนำลูกเลยพี่น้องเอ้ย มันอยู่นำไก่ เป็ดพี่น้อง ตัวเนี้ยขาอยากหักเลยพี่น้องเด้อ บ่ฮู้ตัวนี้ ตัวนี้ขามันน่ะนะ เป็นพิการหั้นนะพี่น้องนี่ บ่ทันหมู่แล้วเป็ดน้อยตัวนี้ เป็นพิการเลย พิการพี่น้อง เป็ดพิการตัวหนึ่ง แล้วเก็บเป็ดน้อย 10 โต ไก่น้อยตัวหนึ่งพี่น้อง เบิ่งสะไข่คือบักหลายๆ หน่วย บ่ออกมาได้แต่แค่นั้นพี่น้อง น้องบอลก็หดเครื่องปลูกของฝังเด้อพี่น้องเด้อ ทางนอกพุ้น น้องออโต้ก็ หากยังเหลือไข่บ่หลาย ยังไข่ประมาณ 4-5 หน่วยนี่แหละ แต่เป็นไข่ไก่เด้อพี่น้องเด้อ แต่บ่ฮู้สิบอกหรือบ่พี่น้อง ยังแม่ทางในอีกนี่ นี่ นี่ จะผักบ่หรือบ่ผักพี่น้องเอ้ย เด้ แม่มันมาแล้วพี่น้อง ไปออกเป็ดตัวนี้ เด้ แม่เป็ด สงสัยแม่เป็ดพี่น้องเอ้ย อ้นเกลือแล้วเพิ่นออกมากินหัวอาหารนี่ เข้าไปหาลูกแล้วพี่น้อง เออ เด้ เข้าไปหาลูกแล้ว เข้าไปหาลูกแล้ว นี่ อันนี้ก็ให้ช่างมาล้างแอร์ต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ย มันเปิดจนฮอดเลข 20 20 อันนั้นน่ะยังบ่เย็นอยู่พี่น้องเอ้ย 19 ยังบ่เย็นอยู่ ก็เลยช่างมา ช่างเพิ่นป้าแอร์เปื้อนแฮงอีหลีวะ เออ แต่ว่าซื้อมาแต่ปีกายนี่เนาะ ซื้อมาแต่ปีกายยังบ่ได้ล้างจักเทื่อ ต้องได้ใส่น้ำบ่คะ ไต่ไฟเนี่ยลูก
ใส่ไฟ
ไต่ไฟ เปิดพัดลมก็ดีลูกเอ้ย เปิดพัดลมอีกลูกบัดนี้ เปิดก็ได้ติเนาะ เออ เปิด
เคยอยู่เย็นมันอยู่หน้า
เอ้ย อีต้นลูกหั้นแหละ เฮาสิฮ้อนกับบ่อันนั้นดอก บ่ปานใดดอก
เอาแอร์คือใส่ที่เก่าคือเปิดนะ ว่าคือมันเปิดจังนั้นนะ ก็คือเปิดแอร์มันนั่นแหละ
หดแล้วล่ะบ่เครื่องปลูกหั่นละ หดแล้ว กกไม้ให้พ่อค่ะ
มันหดแล้ว หดไปหดแล้ว หดแล้ว อ้าว แล้วคือไม่เปิดได้แต่ว่าวะ แต่คือไม่เปิดแอร์นี่ คือไม่เปิดเลย แต่คือไม่เปิดแต่มากไปละ
ให้มันเย็นๆเด้อถ้าบ่เย็นแล้วกลับมาล้างใหม่ได้
เย็นเปิดหน้าต่างโลด
สร้างเอ้ย เออ
ไม่ต้องก็เป็นไรวะ
คนหนึ่งล้างข้างนอกเด้อพี่น้องเอ้ย
ผมเป็นยังออกไปอ่ะไฟช็อตเลยอะ
นั่นแหละ
บ่ได้ขายออกมาล้างบ่ แอร์ให้เพราะว่าที่แรกสิให้บ่าวเต้ล้างแต่ว่าบ่าวเต้เพิ่นบ่อยู่วันนี้เพิ่นก็เลยว่า แอร์มันบ่เย็นบัดนี้อีต้นลูกหั้นนะ ต้นลูกอีต้นเมียล้างโลดเพื่อข่อยเมื่อก็เป็นเดือนเพิ่นว่า
ไม่แห้ง
ล้างตัวนี้ โอ้พี่น้องแอร์ก็ ล้างแล้วเรียบร้อยเย็นจ้อยๆเลย ออโต้เขาก็นอนออโต้สวีทเลย นอนหากระตื่นพี่น้องเอ้ยออโต้ ออโต้สวีทนอนหากระตื่นไหม ไอ้แม่แพงไหม คนน้อยๆโอ้ยแก้มมันแดงพาไปในนอกอะแดงพี่น้องเอ้ย อ้ายเพิ่นก็เล่นน้ำอยู่หน้าบ้านอ้นออกไปให้เมื่อกี้นี่เล่นกับมังกรพี่น้อง พากันเล่นน้ำน้ำเปียกหมดพี่น้องเอ้ย หลังจากล้างแอร์อ้นแล้วอ้นเพิ่นก็ล้างเด้อพี่น้องเด้อล้างสองหน่วยพี่น้องแล้วก็เขาก็ล้างให้อ้นแล้วก็ไปล้างให้อ้นต่ออ้นล้างสองหน่วยพู้น เป็ดไก่ก็เกลือแล้วเรียบร้อยเฮ็ดแล้วหมดแล้วพี่น้องเอ้ยเวียกก็ หดผักหดหมี่หยังก็แล้วเรียบร้อย เฮ้ยยังสั่นแม่น้ำลึกๆเลยหนาวบ่ลูกสั่นแม่น้ำเงือกๆอยู่หนาวบ่เนี่ยมันเย็นจ้อยๆเลยเนี่ยเย็นฉ่ำเลยได้นี่ได้ตัวปีดนี่ได้เอ้ย มันเย็นจนฉ่ำเลยนี่นะ ตัวเอ้ยนี่ ไอ้ต้นลูกแห้งพี่น้องเปิดแบบเปิดแล้วแบบอ้ายฮ้อนวูดวูดออกนะมันบ่เป็นอ้ายเย็นพี่น้องเอ้ย ล้างซะพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอานำมีแต่250,000เนาะ250,000เป็นเงินบาทก็ประมาณ400นะพี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นล้างให้อ้นนะเพิ่นลดให้100เพราะว่าอ้นสิล้าง สามหน่วยแรกๆเนาะเพิ่นลดให้หน่วย300บ่ เพิ่นลดให้ หน่วย 200,000 พี่น้อง 200,000 สองหน่วยก็ 400,000 นำอ้นก็ได้ 250,000 เป็น 600,000 แล้วเด้ 650,000 เด้พี่น้องเอ้ย เอ้า คลิปนี้อ้นก็สิลาไปก่อนพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้า อ้าว สบายดีป้าลุง บ๊ายบาย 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 แข้วโป่งแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้แข้วเพิ่นนี่ อันนี้แข้วโป่งแล้ว นี่ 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 แข้วเพิ่นนี่โป่งแล้ว นี่ นี่ แข้วขาวๆ นี่ แข้วเพิ่นโป่งแล้ว นี่ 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 แข้วเพิ่น <laughs> เอาลาไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย